ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ ก็เป็นการเจอกันเนาะในช่วงของ น่าจะเข้าสู่ปลายฤดูนะครับ ฤดูหนาวแล้วเนาะก็มาถึง ช่วง กลางเดือนเนาะกลางเดือนกุมภาพันธ์น่าจะ เข้าสู่ฤดูร้อนเหมือนกันนะครับ ก็ขณะที่ลุงตั่นนั่งทำคลิปนี้ก็ อุณหภูมิก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเนาะก็จะถือว่าหนาวนะครับ ก็วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะก็เป็นการวิเคราะห์ สูตรเด่นล่างนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดนะครับ งวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ ถือว่าเฉียดฉิวนะครับมาอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะครับก็คือ หลักหน่วยนะครับ หน่วย หลักหน่วยล่างเนาะก็ถือว่ามา หลายงวดติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับห้าหกงวดติดแล้วนะครับส่วน ตำแหน่งหลักสิบนี่ก็ เฉียดฉิวไปเนาะลุงตั่นให้หกเนาะปรากฏว่า หวยออกห้านะครับในตำแหน่งหลักสิบเนาะก็ถือว่าเฉียดฉิวไป เนาะหลายท่านอาจจะ จับชุดเพิ่มเติมเนาะหรือนำไปเป็นตัววิ่ง ตัวรูดก็อาจจะโชคดีกันนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดนะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู
สูตรเด่นล่างหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดเนาะ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้เนาะลุงตั่นก็จะใช้กลุ่มตัวเลข จากสถิตินะครับผล ของหวยรัฐบาล งวดที่ผ่านมาเนาะก็คือผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดเนาะ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็เลขหกตัวเนาะก็จะมี ห้า ห้าแปดนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับอ่าส่วนเลขท้ายสองตัวก็ ก็คือห้าหนึ่งนะครับ อ่า เลขหน้า อ่าอันนี้เลขหน้าเนาะ เลขหน้านี่เลขท้ายนะครับหน้าสามตัว อ่าอันนี้เลขหน้าเลขท้ายนะครับ <coughs> หน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือ สองแปดห้าเนาะ ส่วนครั้งที่สองก็ ก็คือสี่หนึ่งแปดเนาะ ส่วนท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือ แปดสองสี่เนาะ ครั้งที่สองก็คือ หกแปดห้าเนาะ อ่า นี่ก็คือกลุ่มตัวเลขที่จะเอามาใช้ในการ หาผลลัพธ์เนาะโดยวิธีการเอามาบวกนะครับ คู่แรกนะครับ ลุงตันจะใช้ หลักแสนนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือ คู่นี้นะครับตัวนี้เนาะ จะใช้ตัวนี้นะครับกับหลักสิบ เลขท้ายสองตัวนะครับก็คือ ตัวนี้เนาะอ่า ก็จะได้ตัวบวกอยู่ที่ ห้าบวกห้านะครับ คู่ต่อมานะครับ ลุงตันจะใช้ หลักร้อยนะครับ เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งก็คือตัวนี้เนาะหลักร้อยก็คือ ตัวนี้นะครับ ต่อมาก็จะใช้ หลักสิบเนาะหลักสิบเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง ครั้งที่สองก็คือตัวนี้นะครับหลักสิบก็คือ ตัวนี้นะครับก็จะ ได้ตัวบวกอยู่ที่ สอง บวก แปดเนาะ ก็จะได้ ผลลัพธ์ออกมานะครับห้าบวกห้าเป็น เป็นศูนย์เนาะเป็นสิบเนาะ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่งนะครับ ลบหนึ่งก็จะได้ เก้านะครับ สองบวกแปดก็ได้ศูนย์เช่นกันเนาะก็จะได้ ผลลัพธ์เหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ตัวเด่นเนาะก็จะมีแค่สามตัวนะครับก็เอามา วางเป็น ตัวเด่นได้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ หนึ่ง เก้าเนาะ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ <coughs> ชุดสองตัวนะครับกรณีที่ผลลัพธ์ เหมือนกันในลักษณะนี้เนาะเวลาวางชุดสองตัวก็จะได้แค่ หกคู่นะครับ ก็มาวางกันดูนะครับก็จะมี ศูนย์ศูนย์เนาะศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์เก้าครับ อ่าแล้วก็มี หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเนาะ แล้วก็เก้าเก้านะครับ อ่าก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้จาก กลุ่มตัวเลขนะครับ จากผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมาเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองกลุ่มตัวเลขนะครับที่ลุงตันวิเคราะห์นะครับ เปรียบเทียบกันเนาะ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เนาะลุงตันจะใช้ กลุ่มตัวเลขนะครับจาก สถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะจะก็จะใช้ รางวัลที่หนึ่งเนาะเลขท้ายสองตัวนะครับเลขท้าย สามตัวหน้า สามตัวท้ายเนาะ ก็คือจะใช้เลขกลุ่มนี้นะครับนำมาหาผลบวกแล้วก็เพื่อให้ได้ผลลัพธ์นะครับแล้วค่อยเอามาวิเคราะห์เป็น กลุ่มเลขเด่นแล้วก็ชุดสองตัวนะครับซึ่งตามสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่า กลุ่มตัวเลขที่วิเคราะห์เนี่ยเดินดีมา หลายงวดติดต่อกันแล้วเนาะสลับตำแหน่งหลักหน่วยนะครับเข้ามาติดกันแล้วนะครับก็ถือว่า เป็นกลุ่มตัวเลขที่น่าสนใจเนาะก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตันก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตันมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตันฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตันลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ